นี่มี เอ ที วี ให้ขับด้วยให้ขับลงเขา
เป็นโดม อันนี้สิบหกสีนี้ยี่สิบ
น่ากลัวมากคุณแม่
เอางี้ก่อน
นี่ไหนไม่ได้นั่นน่ะที่มันเป็นอ่าง
นั่งปิดมาทางนี้อย่าไปปิดทางนั้นเยอะ
ยายนี่จริงๆตัวเล็ก ต้องซื้อเสื้อผ้าไซส์เด็กโตให้ใส่
ยายนั่งต้องยายต้องหัน
ใส่เสื้อจิ๋ว
ที่โฮมสเตย์
จริงมั้ย
ยังมีเลยที่แมวอ่ะ
ตอนนี้ได้ห้องพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องนะคะ ว่าห้องเป็นยังไงอะคะ ข้างในห้องนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มองไปก็ข้างนอก อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็โอเคอยู่นะคะ ขนาดแบบว่าโอเคพอใช้ได้ค่ะ เปิดประตูมาด้านในนะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนเนาะ เรานอนห้องนี้กันสี่คนนะคะ เดี๋ยวจะขอเป็นเตียงเสริมนะคะ วิวฝั่งหน้าต่างนะคะ เปิดออกมาก็จะเห็นวิวประมาณนี้ค่ะ
นี่แบบถ้าสมมติเราเหมาเนี่ย สามหลัง ไม่แล้ววันแรกแค่นอนๆไปก่อนเพราะวันที่สองได้วิวดีอยู่ มั้ง
เอาอะ
อืม
รู้ได้ไง ไม่ใช่ถังขยะนะ
ระวัง พื้นก็ได้
โอ้โหพื้นอย่างนี้ฮะ
เสียตังค์สี่ร้อยแล้วจะมานอนพื้นอยู่บ้าหรือเปล่า
เป้ ปาด
คิดว่าได้
ตอนนี้ได้ยางมัดผมอันนี้มานะคะห้าสิบบาท แล้วก็ตอนนี้เราเข้ามาที่สวนดอกไม้ก็ค่าเข้านะคะห้าสิบบาท แต่เรามากันเก้าคนเราก็เลยขอลดราคาเขา เขาก็เลยลดให้เราเหลือสามสิบบาทค่ะ <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศเป็นแบบว่าสวนดอกไม้อยู่บนเขา ห่างจากที่พักเดินมาประมาณห้านาทีค่ะ ทุกคนก็
ถ่ายคูณหนึ่งแล้วกดคูณสอง
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังยุ่งอยู่กับการถ่ายรูปกับดอกไม้นะคะ
อ่ะ
บรรยากาศดี
เอ้ยอย่าออกไปเกินเก้าอี้ดีเข้ามาหน่อยเออประมาณพอแล้วพอแล้ว
เสียดายมีเสาไฟเนาะ
เออโอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้วิดีโอเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
บรรยากาศดีมาก
อยู่อะไรวะ
เดี๋ยวถึงเราต้องทำไมถ่ายรูปก่อน
ต้องซูมไหม ใช่ สะพายมั่ง
ดูถ่ายรูปแล้ว
เหรอ
ไม่รู้ว่าถ่ายรูปแม่บอกให้เปลี่ยนรูปเลยเอ้ยเปลี่ยนหน้าเลย
ได้แล้วเหรออยู่เหรอ
ข้างล่างก็มีเก้าอี้นะเก้าอี้ขึ้นมาเก้าอี้สีขาวจะเจนเขาว่าถาดผักเอาไว้ตรงที่นั่ง
ดีดี
จะได้ไม่เกะกะคนนั่ง
พัก
นั่นแหละเชื้อโรคไม่เห็น ต้มมาได้ต้มต้มก็ต้มก็หายแล้ว
ต้ม
ช้อน
อ๋อนึกว่าจะบอกให้เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่พร้อม อุ้ยอันนี้พระจันทร์กับไอ้นี่เธออันนี้อะไรอ่ะดาวดาวดาวเทียมเดือนเหรอแม่แชร์ไว้พี่บูลองทำเปล่า
แต่ว่าก็
งานเอาให้นี้ให้พี่กวาง
แก่เร็วอยากถ่ายรูป
ขณะนี้นะคะอากาศประมาณ สิบแปด องศาค่ะอ้าวไม่ใช่
ขนาดนี้สิบห้า
ให้เขาดูสิ
ลมด้วยค่ะ
สิบห้า องศาเองเหรอ แต่มันอุ่นกว่าเมื่อคืนอีกนะ
มัน
ทำไมจะให้ดูห้องน้ำหรืออะไร
ไข่ละเนี่ยมอเตอร์
ไข่กระทะ
ขอกินไข่นี่หนึ่งเอาเลยโอ้แทนที่จะเอาไข่ขาวเนาะ
ไม่ชอบไข่ขาว โอนแล้วนะคะ
พี่ต่าย
ไปหรือเปล่า ไม่ได้
อ้าว ที่มันแบบมีกระจกแบบ อันนั้นไม่ใช่ แน่นอน
อ้าวแต่ฟินซี่ไปทางนี้
ไปเลือกไปดูส้มเอาไปเลือกห้องก่อน ของที่ประสานด้วยนะของสองนะคะ อ๋อ อันนี้ก็ใช่เหรอพี่แบมอันนี้เหรอ พี่แบม
อันนี้ข้างในห้องน้ำนะคะ ก็โอเคเลย แต่ว่าน่าจะไม่มีน้ำอุ่น ก็
ร้อนมากเลยอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ย้ายจากแม่แจ่มนะคะ มาที่แม่แตงแล้วนะคะ เป็นที่พักแบบโฮมสเตย์เหมือนกันนะพักนะคะชื่อว่าฟินซี่โฮมสเตย์นะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก แต่ว่าทางขึ้นก็แบบ เออโหดๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราเอารถตู้กันมานะคะ ที่พักดีมากบรรยากาศดีมากนะคะ ก็เราจองไว้ทั้งหมดสามหลังนะคะ อันนี้นะคะเป็นหลังที่สามนะคะ ที่เราอยู่นี่เป็นหลังที่สองเนาะหลังที่หนึ่งนะคะจะอยู่ตรงนี้ จองไว้ใกล้ๆกันเลยนะคะ ทั้งหมดสามหลังค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะคะ ชื่อว่า ฟินชี่โฮมสเตย์ค่ะ เมื่อวานเราพักที่แม่ม่อนแจ่มแม่ริมเนาะ ตอนนี้เรามาพักที่แม่แตงค่ะ บรรยากาศดีมาก แดดออกนะคะ สวยกำลังดีเลย อันนี้ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะคะ แต่ว่าอากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะ อากาศกำลังดีมีลมพัดเลยค่ะเป็นวิวด้านนอกสวยมากนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนห้องแล้วตอนแรกเราเอาห้องที่สองเนาะ เราเปลี่ยนมาเอาห้องที่สามนะ ตอนแรกนะคะ พักห้องที่สองตรงโน้นนะคะ เราก็เปลี่ยนมาเอาห้องที่สามตรงนี้ เพราะว่าห้องที่สองเนี่ยให้คุณแม่กับคุณยายนะคะ พักเพราะว่า เดินไกลๆจะเจ็บเข่านะคะ เราก็เลยเปลี่ยนมาเอาห้องนี้แทนค่ะ ไม่เป็นไรก็ว่าสวยเหมือนกันนะคะ ทุกคน จากที่ยืนเมื่อกี้นะคะ ตรงห้องที่สองเนาะ ดอกไม้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ นี่ ดอกไม้จะเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็อันนั้นเป็นห้องที่สี่นะคะ น่าจะมีแขกท่านอื่นพัก เป็นไรนะคะ นอนห้องไหนก็สวยเหมือนกันนะคะ อันนี้บรรยากาศด้านหลังนะคะ สวยมาก บรรยากาศดีมากค่ะ ล่างตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นสวนส้มเนาะ แต่ว่า ส้มยังลูกเล็กๆอยู่นะคะ แต่ว่าเอาบรรยากาศตอนนี้ก็โอเคแล้ว บรรยากาศดีมาก ลมพัดบรรยากาศดีเลยนะคะทุกคน อย่าเพิ่งเก็บนะ เหลือไว้ถ่ายรูปก่อน
ได้ใครไม่เก็บหมดเลย หรือเปล่า
มีอันดำดำ
ไม่ไม่แล้วแล้ว
คือว่าไอ้บนต้นคือไม่
อุ้ย ตรงนี้เก็บไปหลายคนแล้วเนี่ยไอ้ไอ้เบียร์ก็โดนนั่นก็โดน ต้นใต้ต้นอ่ะลื่น
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมมีพัด
ตอนนี้ก็กินข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ มานั่งที่ริมระเบียงหน้าบ้าน แล้วก็วันนี้เขาบอกว่าจะมี ฝนดาวตกประมาณตีสอง ก็ไม่รู้ว่าที่ที่เราพักอยู่เนี่ยตอนกลางคืนจะมองเห็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้ว ยังไงก็ จะลองตื่นมาดูนะคะ อยากเห็นเหมือนกันฝนดาวตกว่ามันจะสวยหรือเปล่านะคะ แล้วก็ลืมเมานะคะ เมื่อกี้กินข้าวกันไปเนาะ รวมทั้งหมดนะคะ ก็เสียไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า บาท ก็เกือบ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ก็โอเคนะ แล้วเราก็ สั่งหมูกระทะมาชุดนึง แล้วเราก็มีหมูแบบ refill ที่เราซื้อมาเองด้วยนะคะ แล้วก็มีข้าว มี เอ่อ ทาทับทิมนึ่ง เออ ไม่ใช่ปลาทับทิมสิ ปลานิลนึ่ง สองตัวนะคะ แล้วก็ผัดกะหล่ำ กะหล่ำปีผัดน้ำปลาหนึ่ง แล้วก็ข้าวหนึ่งโถนะคะ แล้วก็ยำหนึ่งจาน ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคนะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างบนนี้เนาะ ราคามันก็ต้อง ไม่เหมือนกับที่เราซื้อกินข้างล่างอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างหลังนะคะ ก็น่าจะเป็นโฮมสเตย์จากดอยอื่นเนาะ ม่อนนะคะ น่าจะเรียกว่าม่อนนะ จากม่อนอื่นนะคะ ยังไงก็คืนนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูตอนตีสองนะคะว่า เราจะได้เจอฝนดาวตกกันในทริปนี้หรือเปล่านะคะ ท้องฟ้าวันนี้ก็มืดมากนะคะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเห็นฝนดาวตกหรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะ ตอนกลางคืนบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้เราพักโดมละสองคนนะคะ ก็คือห้องละสองคน ส่วนตัวแล้วคิดว่าที่พักวันนี้นะคะที่แม่แตงเนาะชอบกว่าที่เราไปตรงที่ม่อนแจ่มที่แม่ริมนะคะ เพราะว่าที่นู่นนะที่พักมันเยอะแล้วก็มันเหมือนกับอยู่ติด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 กันแบบเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่พักตรงนี้เนี่ยมันดูเหมือนแบบเป็นส่วนตัวแล้วก็ดูเงียบสงบกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนู้นมันจะมีนักท่องเที่ยวเยอะกว่าค่ะ ยังไงถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาดูที่แม่แตงดูก็ได้นะคะ บรรยากาศดีแล้วก็เงียบสงบมากค่ะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ถือว่าแบบที่พักนี้เราให้แบบเต็มสิบเลยค่ะ
เหมือนกันหมดเลยหนู
เลือกจากสีของถ้วย
อ้วก
เห็นไหมเจ้าหญิงวุ่นวาย
ไปไว้แรงมาก